โอเคครับผม สวัสดีครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเชื่อมบัญชีเทรดเนาะอ่าในตัวของ IUX เข้ากับตัวกระดานเทรดของ MT ห้า นะครับผมอ่าก่อนอื่นก็ให้ทุกคนโหลดในตัวของ สอง โปรแกรมนี้มาก่อนนะครับอ่าพิมพ์ตามนี้ได้เลยเนาะ IUX กับอ่า MT ห้า เนาะพิมพ์เข้าไปได้เลยสำหรับคนที่ใช้ iPhone ก็อ่าพิมพ์เข้าไปใน App Store เนาะสำหรับคนที่ใช้ Android ก็พิมพ์เข้าไปใน Play Store ได้เลยนะครับ อ่าหลังจากที่ทุกคนได้ สอง แอปนี้มาแล้วเนาะก็ให้ทุกคนเข้าไปที่แอปของ IUX ก่อนเลยนะครับอ่าสำหรับคนที่เข้าในส่วนของแอป IUX ครั้งแรกเนาะมันจะได้มันจะไม่ได้ขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับอ่าสำหรับคนที่ไม่เคยมีบัญชีเลยก็คือเดี๋ยวติดต่อมาที่แอดมินใน ไลน์ ได้เลยเนาะหรือว่าคนที่มีบัญชีแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้แล้วก็อาจจะขึ้นมาหน้าตานี้เลยเนาะอ่าแต่มันจะไม่ได้ขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่เข้าครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่ได้มีพอร์ตแบบนี้เนาะอ่าให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ในส่วนของเมนูนะครับอ่าหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเข้าไปที่บัญชีนะครับอ่าหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนกดไปที่เอ่อตัวบวกนี้นะครับโอเคครับผมอ่าเริ่มแรกเนี่ยผมแนะนำให้เปิดบัญชีเป็นของ Standard ก่อนเนาะอ่าเพราะว่ามันฝากถอนขั้นต่ำเนี่ยมันสิบดอลนะครับส่วน spread ก็ไม่ได้ว่ากินเยอะเลยกินแค่ ศูนย์จุดสอง เนาะ ศูนย์จุดสอง pip นะครับอ่าหลังจากที่กดเปิดบัญชีเข้ามาแล้วเนี่ยอ่าสามอันบนนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเนาะเพราะเราก็เปลี่ยนอะไรมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่าในส่วนของ leverage เนี่ยผมแนะนำเนาะสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้อ่าเลือกต่ำๆไว้ก่อนเนาะเพราะยิ่งเราเลือก leverage สูงเนี่ยความเสี่ยงมันก็ค่อนข้างที่จะสูงตามไปด้วยเนาะอ่าข้อดีข้อเสียมันก็มีนะครับในส่วนข้อดีเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราออกหลอตได้เยอะทั้งๆที่ในพอร์ตเราก็ไม่ได้มีตังค์เยอะเนาะมันก็คือข้อดีแต่ข้อเสียเนี่ยคือถ้าผิดทางนิดนึงเนี่ยมันก็สามารถทำให้ล้างพอร์ตได้แต่ถ้าถูกทางเนี่ยก็เลือกเลือกสีรถรอได้เลยเนาะนะฮะอันนี้ก็หยอกเล่นนะครับเป็นโจ๊กเป็นโจ๊กอ่าส่วนตัวผมเนี่ยอ่าผมเลือก สามพัน อยู่แล้วเนาะเลือก leverage สูงๆอ่าเพราะชอบความเสี่ยงนะครับอ่าหยอกเล่นโอเคครับผมอ่าต่อไปเนาะก็คือในส่วนของอ่ารหัสเนี่ยหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างจะทักมาถามเยอะมากเลยว่าผมจะเปิดบัญชีแต่ผมเปิดผมกดสร้างรหัสไม่ได้ทำยังไงก็ไม่ผ่านเนาะอ่าก็คือผมแนะนำเนี่ยแนะนำให้มีตัวอักษรพิเศษเนาะเดี๋ยวตัวอักษรพิเศษพวกนี้นะครับหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับอ่าอย่างผมเนี่ยอ่าแอดหนึ่งตัวแล้วก็ต้องมีในตัวของอ่าตัวอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็พิมพ์เล็กอีกสี่ตัว อ่า แล้วก็มีตัวในส่วนของตัวเลขอีก สี่ ตัวนะครับผม อ่า ตั้งรหัสอันนี้คือตัวอย่างเนาะ อ่า ทุกคนไปปรับเปลี่ยนเอาได้เลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นให้กดส่งไปปุ๊บ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเด้งมาหน้าหลักนะครับ อ่า พอร์ตเราก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ โอเค ในส่วนของรหัสที่เราตั้งเมื่อกี้เนี่ย อยากให้ทุกคนจำให้ดีๆเนาะ เพราะไอ้ตัวรหัสนั้นน่ะ ไอ้มันต้องเอาไปเชื่อมกับตัวของ อ่า MetaTrader ห้า นะครับ อ่า ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวให้ทุกคนจำในส่วนของเลข อ่า เลขพอร์ตบัญชีตรงนี้ไว้นะครับ อ่า แล้วให้เราเข้ามาที่ตัวของ MetaTrader ห้า นะครับ อ่า ทุกคนเข้ามาเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นหน้าตาแบบนี้เนาะ เพราะทุกคนยังไม่ได้เข้า ก็คือยังไม่ได้เชื่อมบัญชีนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ New Account อ่า หลังจากนั้นเนี่ยให้เลือกคำว่า IUX นะครับ อ่า แล้วก็ให้เลือกอันที่สองเนาะ ในส่วนของ อ่า IUX ตรงนี้ อันที่สองนะครับ อ่า หลังจากนั้นเนี่ย ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เราไปดูในส่วนของนี่ครับ เข้ามาใน อ่า ในส่วนของแอป IUX เนาะ และในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ของผมเนี่ยคือ Live สาม อ่า ซึ่งมันเลือกให้อยู่แล้วเนาะ Live สาม อ่า โอเคครับ ในส่วนของล็อกอินตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่ อ่า ให้ทุกคนดูที่ตรงนี้เลยเนาะ อ่า ในแอป IUX นะครับ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า สามหนึ่งสองสี่ โอเคครับผม อ่า ต่อไปนะครับ ในส่วนของ password ก็คือให้ทุกคนใส่ตามที่เมื่อกี้ผมบอกเลยเนาะ ทุกคนตั้งอะไรไว้ก็ให้ทุกคนใส่ตามเลยเนาะ อ่า มีตัวพิเศษหนึ่งตัว อ่า มีตัวอักษรอังกฤษพิมพ์ใหญ่หนึ่งตัว แล้วก็พิมพ์เล็กอีกสี่ตัว แล้วก็ตัวเลขอีกสี่ตัวนะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่เช็คอินเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้ากระดานเทรดเลยเนาะ อ่า ตรงนี้ก็ อ่า หลังจากที่ทุกคนเติมเงินแล้วเนี่ย ทุกคนก็สามารถซื้อขายได้ปกติเลยเนาะ กด buy กด sell ตามแผนของตัวเองได้เลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับผม อ่า วิธีการฝากและถอนเงินนะครับผม อ่า ให้เราเข้าไปที่หน้า อ่า เข้าไปที่แอปของ IUX นะครับ อ่า เวลาทุกคนจะฝากเงินนะครับ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่เติมเงินนะครับผม อ่า กดที่ คิว อาร์ ตรงนี้เนาะ อ่า ตรงนี้ก็ฝากถอนขั้นต่ำ สิบ ดอลนะครับ อ่า ตอนนี้ก็คือ อ่า ฝากถอนขั้นต่ำ สิบ ดอลก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทเนาะ อ่า มันจะได้อยู่ประมาณ สิบเอ็ด ดอลเนาะ อ่า อัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ค่าเงินใน อ่า ของปัจจุบันด้วยเนาะ ปัจจุบันนี้ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทได้อยู่ สิบเอ็ด ดอลนะครับ อ่ากดส่งไป หลังจากนั้นทุกคนจะได้ คิว อาร์ Code ตรงนี้มาให้บันทึกภาพแล้วก็ไปจ่ายตังค์ที่แอปธนาคารของทุกคนได้เลยนะครับ อ่าส่วนวิธีการถอนเงินก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ถอนเนาะตรงนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นกดเข้าไปที่ตรงนี้เลยเนาะ อ่าหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนใส่จำนวนเงินที่ทุกคนจะถอนนะครับอ่าแล้วกดส่งเนาะ หลังจากนั้นท่านไอ้เงินก็จะเข้าไปที่ธนาคารที่ทุกคนเชื่อมไว้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เชื่อมเนี่ยอ่ามันก็จะทุกคนก็ต้องไปเชื่อมตรงนี้เนาะ ข้อมูลผู้ใช้อ่าแล้วหลังจากนั้นกดเข้าไปที่วิธีการชำระเงิน นะครับแล้วก็ทุกคนก็เชื่อมธนาคารของทุกคนได้เลยนะครับ เงินก็จะเข้าไปที่ธนาคารที่เชื่อมนะครับ โอเคครับผมอ่าสำหรับอ่าวิธีการเชื่อม IUX เข้ากับ MT ห้า ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์ถามกันด้านล่างได้เลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ